สวัสดีครับ sodroosodhen นิวนะครับนะ วันนี้เรามาตามรอยอ่า พญา นาคนะครับ หรือตามคดีของนายชัยพลวิภานะครับนะ อ่ะวันนี้เรามาตรงข้างหลังพญานาคนะครับนะ อ่ายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนต่อนะครับนะ อ่าเรามาดูนี่เป็นห้วยบุงนะครับ ห้วยบุง ที่มีประเด็นกันนะครับว่า ประเด็นของห้วยบุง ที่น้ำมาอันนี้ก็คือ อันนี้ให้ดูนะครับว่า อ่าตรงนี้ก็คือฐานของพระพุทธชินราชนะครับนะเห็นไหมมาดูข้างหลังก็จะเห็นเลยว่าเอียงกระเทเล่ลงเลยนะครับ กำลังเซาะกำลังไหลลงมานะครับ เห็นไหมข้างหลังนะ อันนี้ก็คืออ่าของโดมของเจ้าแม่นะครับนะ และตรงนี้ก็เป็นโดมของพระพุทธชินราชนะครับนะ อ่า เอียงมากเลยนะครับ เอียงจะไหลลงมาแล้วนะครับนะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับที่เป็นสะพานนะครับนะ ก็ คือเราจะมาตามดูว่า สิ่งนี้ มันเป็นยังไง ว่ามันจะไหลลงหรือไม่ไหลลงนะครับนะ ตะริง ตะริงเริ่มจะ เกิดอาการทรุด อ่าเริ่มจะเกิดอาการทรุดลงมาแล้วนะครับเนี่ย เริ่มทลายลงมาแล้วนะครับตะลิ่งนะครับเนี่ย อันนี้เขาก็ปลูกหญ้าอะไรหญ้าแฝกเหรอหรือปลูกข่าตะไคร้นะอันนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานรักษารสินนะครับนะ ที่มันเป็นสะพานเดิมอยู่แล้วนะ หรือว่าสร้างใหม่อ๋อสะพานเดิมนะครับเป็นเป็นฝายน้ำล้นนะครับ มันเป็นฝายน้ำล้น ตรงนั้นก็คือพญานาคนะครับ ปู่ของ หลายๆคนที่ เคารพและนับถือนะครับนะอ่า และตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้คือกระท่อมนะครับนะ กระท่อมที่ อ่าเป็นประเด็นกันอย่างหนักนะครับ ที่เป็นเจเปิ้ลสายฮานี่นะครับนะได้มาพากันมาจุดธูปจุดเทียน แล้วก็ เป๊กกันนะครับนะที่มานั่งคุยตรงนี้แหละนี่แหละคือกระท่อมนี้นะครับนะไม่ใช่กระท่อมไหนนะครับ คือกระท่อมตรงนี้เลย นี่นะครับนะเรามาย้อนรอยน้ำมันหมูกันนะครับนะเออเห็นไหม อ่านี่ นี่นะครับนะมา เขาพังสะพานมา อ่าตามมา ตามมานะครับนะ อันนี้ก็คือห้วยบุง อ่าห้วยบุงไม่รู้ว่าน้ำมันจะไปทางไหนนะครับนะ อ่าอันนี้ก็คือพญานาคนะครับนะ อืม ไม่รู้ว่าเสียงกรีดกราดกันนี่คือเกิดจากอะไรนะครับนะ เกิดจากว่า อ่า อ่าได้ประกันตัวหรือเปล่านะผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ไป ที่โน่นนะครับยังไม่ได้ไปที่มุกดาหารนะครับนะเพราะว่าไปก็ไม่ได้ข่าวอะไรมากมายนะครับ ผมก็เลยจะมาดูมาย้อนรอยดูนะครับนะเนี่ย ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเขานะครับเป็นเขาเป็นป่าเป็นเขาของเขานะ ให้ดูกันนะครับนะเพราะว่า อยากให้ดูกันชัดๆนะครับนะอ่าว่ามันเป็นยังไง อ่า นะครับอันนี้คือข้างหลังบ้านเขา อันนี้คือข้างหลังบ้านเขา อ่า เลยเข้าไปข้างในก็จะเป็นสวนยางป่ายางนะครับ อ่า ดูจากข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ถ้าเราดูจากข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็คือตัวใหญ่มากนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเห็นอย่างนี้ ตัวใหญ่มากแล้วก็เขาเขาจะหันหน้าเข้ามาตรงนี้นะไม่ได้หันหน้าออกถนนนะดูดีๆนะ หันหน้าเข้ามาตรงนี้หันหน้าเข้ามาทางอ่า อ่าบ้านของนายชัยพลวิภาแล้วก็ ไม่ได้หันหน้าออกจากทางถนนนะครับแต่หางจะตวัดออกมาทางห้วยบุงนะครับเป็นลำห้วยลำ ห้วยบุงเนี่ยเป็นน่าจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับนะทำเป็นฝายน้ำล้นเล็กๆไว้นะ นี่นะครับ อ่ารู้สึกว่าจะมีรถใครมานะครับ อ่าเนี่ยดูดีๆนะครับนะอันนี้คือมาข้างหลังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงกอไผ่ที่ พ่อแบมเป็นคน ชี้จุดนะครับนะ อ่านี่นะครับนะอ่าดูดูกันชัดๆเลย อ่านี่คือ กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนาดงขี่กระต่ายนะครับนี่ก็คือกระท่อมมุงฟางนะครับนะถ้าหันไปอย่างนี้นะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อ่า อ่ะใส่แว่นก่อนร้อน อ่านะครับนะ นี่ เรามาดูเห็นไหมเห็นข้างหลังนั่นไหม อ่าข้างหลังโน่น เออ ข้างหลังโน่น <coughs> อึ๊บ เออ เห็นไหมครับเห็นไหม หรือผมต้องงัดขึ้นอีกอ่าเนี่ย อันนี้คือคือที่ผมเดินเดินให้ดูนะครับนะ เราคือพยายามเขาไม่ให้ให้ไปตรง ลานพญานาคนะครับนะเพราะว่าเขาจะแจ้งความนะ ถ้าไปลงตรงลานพญานาคเขาจะแจ้งความ เออแต่ผมจะไปตรงที่กอไผ่อีกทีหนึ่งนะครับว่า ตรงที่กอไผ่เป็นยังไงนะครับนะ เนี่ยถ้ามองไปอย่างนี้ก็จะเห็นเลยนะครับเห็นไหม เห็นพญานาคไหมครับนะ อ่า โอ้โห ร้อนมากนะครับนะ ดูสภาพผมเหงื่อไหลซกเลย เออแดดร้อนมากเลยนะครับทาครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่นะครับนะ เออโน่น ดู โอเค เดี๋ยว ไปต่อที่เดี๋ยวผมจะไป อาจจะเป็นคนละคลิปกับตัวนี้นะครับนะ อ่าที่ผมจะไปถ่ายตรงที่กอไผ่นะครับนะ โอเคคลิปนี้ พอดีว่าผมมาหลบมาตรงนี้ครับ หลบมาตรงกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่ง อ่าอันนี้ก็เป็นกระท่อม กระท่อม ตรงกระท่อมนี้อีกกระท่อมหนึ่งนะครับนะ อันนี้ อันนี้ก็กระท่อมของ กระท่อมมุงฟางของเจ เปิ้ลสายฮาเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้พูดเล่นนะครับพูดเล่น นะ ตรงนี้ผมก็จะจอดรถอยู่ตรงนี้นะนักข่าวส่วนมากนักข่าวก็จะมาจอดรถอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะมาทำข่าวแล้วก็มาเนี่ย อ่าถ้าจะเห็นก็จะเห็นชื่อชื่อห้วยบุงนะครับเห็นไหม อ่ามันจะมีชื่ออยู่นะโอ้คงจะไม่เห็นหรอกนะอ่ะ อ่าร้อนมากครับร้อนมาก เดี๋ยวจะได้ เดินทางไปที่ไหนต่อเดี๋ยวปรึกษากับทีมงานก่อนนะครับว่าจะไปที่ไหนต่อนะ โอเคนะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถ่ายอีกที่หนึ่งต่อโอเคครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขามี อะไรดีๆของเขาอ่ะ
เขามีเขามี
มีความคิดของเขาอ่ะ
เอ่อ
ครับเราก็ไม่รู้อ่ะ ครับ ก็ไม่รู้อะไรแล้วนะ
เขามีเคล็ดลับวิชาอะไรไหม
ครับ
เออเคล็ดลับวิชามีเขามีคนแนะแนวอย่างนี้หรือเปล่า เออ
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับข้างๆทางฝั่งของบ้านแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับ
อ่า
นี่คือหนึ่งในพยานสำคัญ
วันนี้นะครับนักข่าวมารวมตัวกันที่บ้านแม่น้องนะครับนะเพื่อที่ว่าจะสัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจะไปไหนต่อจะทำยังไงต่ออย่างนี้นะครับนะ ดูแต่ละคนก็โอ้โห คลิปเพียบนะครับว่าจะทำอะไรยังไงนะครับนะทำคลิปถ่ายกล้องนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่าวันนั้นที่ผมบอกว่าผมเดินดูอะไรนะครับนะ ผมทำยังไงนะ อ่าผมวันที่ผมบอกว่าผมเดินดูข้างหลังนะครับนะอ่ะเรามาทำไทม์ไลน์กันเลยดีกว่านะครับนะ